ยามตรงสายนี้พี่น้อง นี่สารพัดปลาเลย เอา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  นี่มายามตรง ยามตรงสายนี้ อ่า เบิ่งผลงานผลงาน ถือถุงน้ำ ยามตุงยามตุง ถ่ายไปเลย ยามตุงสายนี้สายนี้ มายามเสสายเนาะพี่น้องนี่สิได้ โอ้โอ้โอ้ หนึ่ง ปลาซ่อน หนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอ้ปลาเพียดปลาเพียด สี่ตัว หลายตัวเนี่ย ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว นี่แต่ปลาคอปลาคอ เก้าตัวอุ้ย เก้าตัวเหรอปลาคอ อันนี้อันนี้ปลารถ จับได้บ่จับได้บ่ ปลารถปลารถ จับยากแน่ยังไงพี่น้อง อ้าวว้าย <laughs> โว้มือใดก็มือนั่นเนาะโอ้ โอ้จับง่ายอีหลีเออ เออ หน้าน้อยหน้าน้อย ที่ได้สดว่าล่ะนี่ อ้าวหยิบตัว เบิดยังปลาคอเบิดยัง อ้าวจับยากสิเนาะบัดนี้เนาะ ปลาเพียดจับยากแน่ยังไง ปลาเพียดปลาเพียด เอ้ย นี่ก็ปลาเพียดพี่น้องปลาเพียด เบิดยัง ปลากระดีได้น้ำ อันก็มีแต่ปลากระดีพี่น้องปลากระดีหน่อย มีปลาเพียดดีกว่า แต่ปลากระดี ปลากระดียังสี่ลายพี่น้องอ่ะ จักนาทีละ
สาม
อ่า นี่แต่ปลากระดีจังสี่พี่น้องนี่ปลากระดีนี่ แต่ไปมกเนาะอ่าโอเค จบคลิปซ้ำนี้แล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย